พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอัพภันตรีปชา พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอัพภันตรีปชา ชาววังออกพระนามว่า เสด็จพระองค์หญิงขาว เป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาแส เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอัพภันตรีปชา มีพระโสธรเชษฐา และโสธรขนิษฐาสองพระองค์คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าขจรจิรประดิษฐ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าทิพยาลังการ พระองค์เจ้าอัพภันตรีปชา เป็นพระราชธิดาซึ่งเป็นที่สนิทเสน่หา และได้รับพระเมตตากรุณาจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชเป็นอันมาก เมื่อมีพระชันษาครบกำหนดโสกันต์ ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งพิธีตามพระราชประเพณี และให้ทรงศึกษาวิชาหนังสือไทยบ้าง ฝรั่งบ้าง ประกอบกับทั้งการฝีมือ เย็บปักถักร้อย ด้วยเหตุนี้พระองค์เจ้าอัพภันตรีปชาจึงได้เป็นนักศึกษา มีวิชาความรู้ทันสมัย มีพระจริยมารยาทงดงาม พระทัยอบอ้อมอารี และได้ทรงประกอบความดีไว้หลายประการ เป็นต้นว่า ในพระพุทธศาสนาทรงบำเพ็ญพระกุศลเป็นเนืองนิตย์ ได้ทรงปฏิสังขรณ์วัด มัชฌันติการาม อำเภอบางซื่อ จังหวัดพระนคร ซึ่งเจ้าจอมมารดาเที่ยงในรัชกาลที่สี่ได้สร้างไว้ และเป็นวัดของสกุลโรจนดิษฐ์ และถวายจตุปัจจัยแก่วัดนั้นเกือบทุกปี ได้ทรงบวชกุลบุตรที่มีศรัทธาจะบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา เมื่อทรงสงเคราะห์ให้บวชแล้ว ก็ถวายนิจภัตประจำเดือนด้วย ใครมาเรี่ยรายทำอันใดเกี่ยวกับศาสนาก็มักไม่ได้กลับไปมือเปล่า คงทรงร่วมการกุศลด้วยเสมอ ในทางพยาบาล ก็ทรงออกเงินช่วยเหลืออยู่เนืองๆ เมื่อเจ้าจอมมารดาแสของพระองค์ท่านถึงแก่อสัญกรรมแล้ว ก็ได้ทรงอุทิศเงินตั้งเป็นทุนไว้ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ พร้อมด้วยพระขนิษฐา เรียกว่าทุนพระธิดาเจ้าจอมมารดาแส และทรงเพิ่มเติมทุนนั้นเกือบทุกปี ในทางการศึกษาทรงเก็บเงินตั้งโรงเรียนขึ้น ในที่ส่วนพระองค์ทรงยกตึกสองชั้นที่เคยประทับอยู่นั้นให้กับโรงเรียน ภายหลังเสด็จออกจากวังสวนสุนันทา ซึ่งแต่ก่อนเคยประทับอยู่ที่ตึกนั้น ก็ไม่ได้ประทับ ไปประทับในเรือนเล็กๆ มอบตึกใหญ่ให้เป็นโรงเรียน โรงเรียนนี้เมื่อตั้งมาหลายปีก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ เสนาบดีกระทรวงธรรมการครั้งนั้น เห็นว่าจะเป็นโรงเรียนที่ถาวรมั่นคงต่อไป เพราะมีนักเรียนถึง สี่ร้อย เศษ และตั้งอยู่ย่านตำบล ไม่มีโรงเรียนสตรี จึงได้ประทานนามโรงเรียนว่า ขัตตยานีผดุง ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนอภันตรีผดุง ในพระนามของพระองค์ เพราะได้ทรงออกทุนรอนตั้งขึ้นและทรงทำนุบำรุงมาช้านาน ในทางช่วยเหลือประเทศยามคับขัน ก็ได้ทรงกระทำโดยการซื้อใบกู้ของรัฐบาลสยามด้วยพระองค์เอง และทรงแนะนำชักชวนให้ผู้อื่นซื้อใบกู้อีกเป็นจำนวนไม่น้อย พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอัพภันตรีปชา ได้ประชวรพระโรควักกะประมาณ ยี่สิบห้า ปี มีพระอาการมากบ้างน้อยบ้างตลอดมา ครั้นเมื่อเดือนเมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ก็เริ่มมีพระอาการมากขึ้น ในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน มีพระอาการประชวรไข้หวัดใหญ่ และพระอาการอักเสบที่พระทน และพระศอเข้าผสม พระอาการทางไตก็กำเริบขึ้นโดยลำดับ จนเป็นเหตุให้สิ้นพระชนม์ในรัชกาลที่เจ็ด เมื่อวันอาทิตย์เดือนสี่ขึ้นห้าค่ำปีระกา จศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ตรงกับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด สิริพระชันษา สี่สิบห้า ปี พระอิสริยยศตามลำดับดังนี้ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าอัพภันตรีปชา พระเจ้าน้องนางเธอพระองค์เจ้าอัพภันตรีปชา พระเจ้าพี่นางเธอพระองค์เจ้าอัพภันตรีปชา ภายหลังสิ้นพระชนม์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอัพภันตรีปชา เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นที่หนึ่ง ปัทมาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นที่หนึ่ง ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สอง ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายใน เหรียญรัตนภรณ์รัชกาลที่ห้าชั้นที่สอง เหรียญรัตนภรณ์รัชกาลที่หกชั้นที่สอง และเหรียญรัตนภรณ์รัชกาลที่เจ็ดชั้นที่สอง